ยวัสด hey. ีเจมส์คิมทำอะไรกันวะอ้าวอินเออคือกูดูเฟซดกว่าโฆษณาสมัยเนี้ยมันเกินจริงไปปะดูอย um, okay? sí ่างตัวน uh, ี <t <t ع, ้ด uh> 네ิยาลดน้ำหนักสุดออร์แกนิกกินแล้วลดได้ภายใน3วันคุณว่ามันจริงปะ3วันนี่งงอ่ะคูว่าเป็นไปไม่ได้อ่ะใช่ไหม สุราแบรนดีหมักจากปูขอไฟูจิลดการทำงายสุขภาพเหรอวะมันเขาเล่สนสามบาทอะคุณว่ามันจริงปะวะกูไม่รู้ว่ะแต่น่าลองนะมึงลองดูดิป้าเอาเหล้าแบบโฆษณาหนึ่งขวดเอ็งอายุเท่าไหร่วะสิบแปดครับป้าฮะสิบแปด อายุแค่เนี้ยกินทำไมวะโหป้ขาก็โฆษณาเขาบอกว่าดีอ่ะผมก็อยากลองโอ้ยขายเด็กมือนเถอะเด็กมันอยากกินะโฆษณาเขาบอกมันดีอะโอ้ยเอานะ่ะลองกินดูมันไม่เสียหายหรอกกินแล้วจะช่วยให้การแสดงออกแล้วมันหอมหอมแบบไว้ชืสดชื่นมากินกันอีกมากิน,นกักน,นอีกที อกกินเล้ามันไม่ดีกินเล้วเพลินเพลินสนุกกันอย่างดีอยากให้เรามากินเรามาดูอีกทีถ้าชอบมันก็ดีมันไม่เสียหายหรอกโอ้ยหนูก็อายุเท่านี้เองลูกหนูจะไปกินทำไมเล้อีโฆษณานะจะไปเชื่อเขาทำไมมามามาฟังป้าเนี่ยเราอย่าไปกินเลยนะหนูจา๋าถึงโฆษณาจะดูนะ่าสน ให้ซื้อไปเขาไม่บอกหรอกว่ามันเสียสุขภาพทําให้การเรียนมันไม่ได้คุณภาพการรู้เท่าทันสื่อจึงเป็นเรื่องสําคัญมากเราต้องแยกแยะให้ออกกันนะอะไรเนี่ยเนี่ยดูโฆษณาเยอะจนเก็บไปฝันเลยเหรอเนี่ย เห็นไหมล่ะสื่อแบบเนี้ยระวังนะยิ่งพวกโฆษณาเขาก็ทําให้คนชอบอะไรที่มันดูเหลือเชื่อเกินไปอะ่ะก็จะเพิ่งรีบเชื่อลองหาข้อมูลที่อื่นมาเปรียบเทียบดูก่อนและที่สำคัญนั้นแหล่งที่มาน่าเชื่อถือไหมแล้วคนละ่ะดูเท<ด>่าทางสืง่อหรือ,รอ,อยัง